ผมอยู่ผมนะครับ HORUS-X นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Racing Master Serve Asia แล้วนะครับผมก็ทาง Racing Master ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน iOS และ Android นะครับใน ประเทศไทยแล้วนะครับผมก็ทำการเปิดตัวเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนาะผมเพิ่งมีโอกาสที่จะได้เล่นนะครับผมในเวอร์ชันนี้นะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเกมนี้นะครับตั้งแต่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ กี่เดือนนะ 2-3 เดือนที่แล้วนะในพวก เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมก็ตอนนี้ก็เปิดให้ ในประเทศไทยแล้วนะครับซึ่งตัวเกมนะครับมีเวอร์ชั่นในมือถือนะครับ iOS และ Android นะแล้วก็มีเวอร์ชันใน PC ด้วยนะครับผมก็คือตอนนี้ผมก็เล่นใน PC อยู่นะมันก็จะมีตัวดาวน์โหลดของมันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมเพิ่งมีโอกาสที่จะโหลดเข้ามานะครับ ก็เล่นใน PC ภาพมันก็สวยเอาเรื่องเหมือนกันเนาะเพราะว่าผมตั้งค่าสุดเลยเนาะนี่ตั้งสุดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าใครรอคลิป Racing Master อยู่ก็ฝากกด ไลค์ให้ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพามาดูนะครับผมในเวอร์ชัน PC นะว่ามันแตกต่างกับ เวอร์ชันมือถือยังไงนะครับผมก็ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างหรอกมันแค่เป็นแพลตฟอร์มที่มันทำมา PC โดยเฉพาะนะแต่อาจจะเล่นกับมือถือได้ปกติเนาะเพราะว่าเนี่ยผมไปในตั้งค่านะตั้งค่าเนี่ยปุ่มมันก็สามารถใช้ controller ได้เนาะแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับเพราะว่าเวอร์ชั่นที่มันสอนผมอะ มันยังให้ใช้คีย์บอร์ดอยู่เนาะ มันก็เป็นเวอร์ชั่นปกตินะครับเดี๋ยวเราลองไปแข่งกันเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ rank ก็ปกตินะแต่เป็นแค่เวอร์ชั่นไทยนะครับผมเป็นเซิร์ฟไทยเนาะก็สามารถเล่นได้ยาวๆแล้วใครจะเติมก็เติมได้แล้วเนาะเพราะว่า พวกเซิร์ฟญี่ปุ่นอะไรที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเติมมันแหละเพราะว่ารอพวกนี้มันเปิดตัวนะครับผมก็ประมาณนี้มันก็เข้ามาก็สามารถจัดอันดับได้เลยเนาะไป ปลดล็อกไปเลยเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งเริ่มสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้เนาะ เป็น story เหรอไปเดี๋ยวเราไปเล่นกับมันก่อน นะมันก็จะสอนเล่นผมยังไม่ได้สอนเล่นอะไรเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้มาคันนี้มาเป็นฮุนไดเนาะ เป็นฮุนไดคันนี้ ไม่ต้อง ดัดแปลงอะไรเลยไป
Huh, a call from Haley.
How's life in Pioneer Junior?
เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยพวกนี้เราข้ามมาอยู่แล้วเนาะเพราะเราเล่นส่วนมากเกมนี้มันจะเน้น rank แล้วก็เน้นรถอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมี พวก
The Novice Invitational is a traditional event.
การจูนการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
What if I lose?
มันก็จะเป็นภาษาไทยเลยอย่างนี้
Any consequences?
No novice that I've backed has ever lost.
โอเค เอ้ยตื่นเต้นนิดหน่อยนะ
You're a solid driver. In addition to the license, so
ไป ข้ามไปเลย
seize this up.
ไปเราไปเล่นกันเลย
Hello, viewers. We're in Chicago for this year's Joint Novice Invitational, where our young drivers will really be put to the test.
ตอนนี้ไม่รู้ว่า มันเล่นได้หรือเปล่านะ ใน เนี่ย ผมพยายามจะใช้
One of the most iconic races.
จอยนะ เพราะว่าตอนมัน
It runs right through the heart of Chicago.
สอนผมอะมันให้ใช้ คีย์บอร์ดอะ
You can just feel the Windy City's pulse as drivers rev up their engines.
ไม่รู้เดี๋ยวลองใช้ controller ดูมันใช้ได้หรือเปล่านะเป็นจอย นะครับ
That's right. As we can see, the managers from all three teams are keeping a close eye on the course today.
พอมาเล่นใน PC ภาพมัน
Novices,
สวยสวยกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ
opportunity waits for no one. Leave no regrets in Chicago.
มันสู้แบบพวกนั้นได้เลยนะ เฮ้ยใช้จอยได้เว้ย Controller แม่งเหมือน Forza เลยเว้ยทุกคน เออจริงด้วย controller คือ Forza เลยว่ะ
How a driver handles turns represents how capable they are as a driver.
เย้ เบรกมือก็
Don't forget the out-in-out principle for cornering.
กดตัว A เหมือนกันเลย แล้วก็เบรกก็จะเป็น L2 นะครับ เห็นปะ ประมาณนี้เลย อ๋อ
A straightaway. Punch the throttle and let the engine roar.
ใช้ controller ได้ปกติเลยนะครับใน PC เนาะ
I know you got this. His dream car is yours.
โอ้เอาเรื่องนะครับ เราใช้ controller ได้แค่ในการแข่งขันเนาะปกติเราก็ใช้เมาส์ปกติได้เลยนะ
Impressive performance for an invitational.
ทำได้ดีมากเลยแบบผลงานในแมตช์รับเชิญนะ ฉันเก่งใช่ไหมล่ะขอบคุณใน คำแนะนำของโค้ชมากเอาไงดี
You've definitely got potential.
ขอบคุณ คุณมีศักยภาพ ต่อไปนะเนี่ย
Just keep practicing. You can find Haley to claim.
Thanks, Coach.
ขอบคุณโค้ชอ่ะ เล่นมาตั้งนานนะเพิ่งรู้ว่าไอ้ดีผู้หญิงคนนี้คือโค้ชเรานะ เราก็ได้สามารถรับได้แล้ว แอตตันมาตินนะ ตอนนี้รถไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ที่แบบแรงๆนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้นะผมจะไปหามานะครับเพราะว่าเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกันนะเนาะ หรือว่าเซิร์ฟนี้มันเหมือนเซิร์ฟแบบเซิร์ฟญี่ปุ่นก็บอกผมได้นะครับผม โอเค
Again, congrats on Gloria picked this Aston Martin.
เดี๋ยวเล่นอีก สักหนึ่ง ตานะ
Now that we've got rides from all three, let's head over to the ranked
ไปเราข้ามไปเลยนะครับพวกนี้มันเป็นแค่สอนเฉยๆเนาะมันไม่ใช่เนื้อเรื่องนะในเกมนี้มันไม่น่าจะมีเนื้อเรื่องไม่น่ามีหรอก ไม่มีเลยด้วยผมว่านะมันจะเป็นแค่การสอนอย่างเดียวเนาะ อันนี้คือการแข่งแบบทีมนะจับคู่นะครับ มันก็จะสอนประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครเห็นผมเล่นอยู่ก็มาจอยกันได้นะครับผม โอ้ยเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะ ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ นี่ฮะชื่อก็จะเป็น HORUS-X ประมาณนี้เลยนะครับผม ไป ใช้จอยปกติเลยครับทุกคน
They're no match for your skills.
ดีนะผมเล่น Forza นะแบบว่า คือ controller มันเหมือนกันเลยเหมือน Forza เลยนะครับ เพราะมันจะมีสองค่ายเนาะที่ controller จะไม่เหมือนกันทั้ง Forza แล้วก็ Need for Speed มันจะไม่เหมือนกันนะสองค่ายเนี่ย Need for Speed ก็จะเป็นจอยอีกแบบนะครับ Forza ก็จะ เป็นจอยอีกแบบ
Keep it up! Victory's in sight!
โอ้เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะ ภาพสวยมาก อย่างกับ Forza ทุกคน แต่มันเสียดายนะมันล็อกได้แค่60 เฟรมนะในคอมอ่ะมันจะเหมือนโทรศัพท์ แม่งก็ยาวบอกเลย สวยฮะสวยฮะสวยฮะ ก็ rank ก็ปกติเนาะทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะเพราะว่าหลายคนนะครับที่ไปเล่นมุดไปเล่นเซิร์ฟอื่นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไป ดูซิได้อะไรอีก
The way I see it, it's just a matter of time before you reach Novice Driver 2.
โค้ ช ข้ามไปเลย เราไม่ต้องอะไรก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับผม ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกด ไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ผมHORUS-Xต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายชาว Racing Master บ๊ายบายครับ